สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันกับปืนกลมือสุดเฟี้ยวอย่าง เอ็ม พี เจ็ด นะครับ มีใครเคยใช้กระบอกนี้กันบ้างไหมครับ คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะ ค่าสถานะจุดเด่นของ เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยจะมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คืออัตราการลั่นของกระสุนปืนที่ไวนั่นเองนะ รองลงมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของกระสุนปืนและความแรงนั่นเองนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมเล่น เอ็ม พี เจ็ด นะครับ สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าระยะในการยิงที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนั่นเองนะครับ คือถ้าบอกกันตามตรงเลยเนี่ยมันยิงได้ดีแค่ในระยะใกล้เท่านั้นเลยครับท่านผู้ชม
Double kill.
แต่ถ้าเราถอยห่างออกมากว่านี้นะครับ กระสุนปืนจะเริ่มกระจายตัวแล้ว ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าว่ากันตามตรงอ่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการความพลิ้วไหว กระโดดยิงที่ต่อเนื่อง ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ Uzi เอ็ม เอ็กซ์ สี่ หรือไม่ก็ KRISS นะครับ เพราะว่าเจ้าสามตัวนี้เนี่ยมันทำได้ดีนั่นเองนะครับ เมื่อเทียบมันกับ เอ็ม พี เจ็ด อ่ะนะและในคลิปนี้เนี่ยผมยกให้ระเบิดมือของผม เอ็ม วี พี ที่สุดแล้วนะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในคลิปต่อจากนี้ได้เลยนะครับ
Special point. Special point.
Nice.
เรียบร้อยครับ มาก่อนแล้วหนึ่งลูกท่านผู้ชม ไม่ได้ถือปืนเลยนะครับเนี่ย เอาแต่ระเบิดอย่างเดียวครับ
Special point.
เองเกือบจะทำให้ผมดูแย่แล้วไม่ไหลทิศ
ไปคุยกับลากมะม่วง Grenade. Grenade.
เองจ้องจะเดินยัดอย่างนี้เลยหรือยังไงครับเนี่ยเฮ้อ
A few moments later.
Grenade.
What's up, baby?
What is going on with you? What are you talking about?
Special point.
มันจ้าซะเหลือเกิน
Grenade. Grenade. Headshot.
เฮ้ย ทำไมเล่นแล้วรู้สึกว่าเล่นลำบากอย่างนี้วะเนี่ย แต่ยังตัดศัตรูได้อยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ย ขอระเบิดฟรีสักหนึ่งลูกหน่อยได้หรือเปล่าล่ะเฮ้ย งงเลยดิ เจอระเบิดสูตรของพี่อย่างนี้เข้าให้
Double kill.
Hold up. Wait a minute.
All right.
Oh no! Oh, oh. Here I come. Oh, here.
Special point. Grenade. Double kill. Grenade.
เลือดผมเหลือแค่เก้าเองว่ะเฮ้ยทิศ
One minute later.
Grenade.
ถ้าเมื่อกี้ในมือเขาถือห้าวิเนี่ยผมก็รอดไปแล้วครับท่านผู้ชม
A few moments later.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออในห้องนี้เนี่ยผู้เล่นเขาจำระเบิดสูตรของผมได้แล้วอะดิครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
Special kill.
I won't forget you, buddy.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Special point.
ฟังเสียงหัวใจพี่สิ
ผมตัดศัตรูมาก่อนแล้วสองคนเลยครับท่านผู้ชม
Special point.
ขอบคุณที่รอดักตรงทางนั้นครับ
Special point.
このディオだ。
Grenade. Double kill. Multi-kill. Double kill.
ยิงปกติธรรมดาเราก็น่าจะสบายไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
A few moments later.
Grenade. Grenade.
えっと、あ、ありがとう。
อย่างน้อยก็ตัดมาก่อนหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วครับท่านผู้ชม
Here I come. Oh, here.
My money don't jiggle jiggle, it folds.
ให้ตายเถอะนึกว่าเสกระเบิดได้นะครับน่าศัตรูเขาดวงของผมไม่พักเลยครับ
Special point.
アリーベ・デルチ。
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ